ไปดูที่การแข่งขันของศึกเทนนิสเดวิสคัพ สองพันสิบหก กันบ้างครับ ปรากฏว่าฝรั่งเศสอิตาลีนั้นก็เอาชนะคู่แข่งอย่างขาดลอยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในโซนเวิลด์กรุ๊ปครับ การแข่งขันเทนนิสทีมชายชิงแชมป์โลกเดวิสคัพ สองพันสิบหก โซนเวิลด์กรุ๊ปรอบแรกครับ ฝรั่งเศสพบกับแคนาดา วันแรกนั้นฝรั่งเศสขึ้นนำไปแล้ว สองต่อศูนย์ คู่ เมื่อคืนนี้เป็นการแข่งขันในวันที่สอง ประเภทชายคู่ครับ ฝรั่งเศสส่งริชาร์ด กาสเก้จับคู่กับโจวินฟรีซองกาชนะคู่ของแคนาดาที่เป็นการจับคู่กันของวาเซ็กพอสพิซิลและฟิลิปเบสเตอร์ขาดลอยครับ สามเซตรวด เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสี่ หกต่อหนึ่ง และ เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสี่ ทำให้ฝรั่งเศสชนะเด็ดขาด สามต่อศูนย์ คู่เข้ารอบแปดทีมรอพบกับผู้ชนะระหว่างเยอรมนีกับเช็กต่อไปครับ ไปดูพิธีการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ครับ อิตาลีพบกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ อิตาลีนั้นนำในวันแรก สองต่อศูนย์ คู่ ส่งซิโมเน่โบโลลี่จับคู่กับอันเดียเซปิ เอาชนะมาโกชูนิเนลี่กับอองลีลาโซแนง สามต่อศูนย์ เซตครับ หกต่อสาม หกต่อหนึ่ง และ หกต่อสาม อิตาลีชนะขาดลอย สามต่อศูนย์ คู่เข้ารอบต่อไปครับ เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างอาร์เจนตินากับโปแลนด์ครับ นอกจากการแข่งขันในโซนเวิลด์กรุ๊ปครับทัพเดวิสคัพทีมชาติไทยนั้นก็จะลงแข่งขันกันในวันนี้เหมือนกันครับกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับที่เมืองทองนะครับเป็นการแข่งขันของโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่มสองเราพบกับศรีลังกาเรานั้นขึ้นนำไปก่อน สองต่อหนึ่ง คู่ ตอนนี้ต้องการอีกเพียงแค่แต้มเดียวก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป้าหมายของทัพเดวิสคัพทีมชาติไทยครับก็คือการคว้าแชมป์ของกลุ่มสองเพื่อกลับเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่กลุ่มหนึ่งให้ได้ในการแข่งขันปีหน้านะครับ